การแจ้งการเกิดเพื่อที่จะออกใบสูติบัตรหรือว่าใบเกิดนะคะ ก่อนที่เราจะมาติดตามเรื่องนี้ใน Facebook Fanpage ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนใน YouTube นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro เมื่อมีการแจ้งเกิดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะออกใบสูติบัตรหรือใบเกิดให้ ในรายละเอียดของสูติบัตรนะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด สัญชาติ รวมถึงชื่อของบิดามารดาของเด็กด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ สูติบัตรเป็นเอกสารสำคัญที่จำเป็นจะต้องเก็บไว้อย่างดีค่ะ เรามาดูกันว่าการแจ้งการเกิดกรณีที่เด็กเกิดในสถานพยาบาลที่ตั้งอยู่ในสำนักงานทะเบียน สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานเขตฝ่ายทะเบียน ที่สำนักงานเขตในท้องที่นั้นๆนะคะ เช่นถ้าเด็กเกิดที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะคะ ก็จะไปแจ้งที่สำนักงานเขตบึงกุ่มค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์จะตั้งอยู่ที่เขตบึงกุ่มนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักฐานในการแจ้งการเกิดของเด็กนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือสำเนาบัตรประชาชนของพ่อหรือแม่ของเด็กนะคะ หรือว่าเจ้าบ้านที่เด็กเกิดค่ะ แต่ในกรณีที่มีการมอบอำนาจนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ และก็ผู้มอบอำนาจค่ะ แล้วก็หนังสือมอบอำนาจด้วยค่ะ หนังสือรับรองการเกิดแบบพิมพ์ทร1/1นะคะ ทางโรงพยาบาลจะเป็นผู้ออกให้ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนของพ่อแม่เด็กค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน กรณีที่ต้องการนำชื่อของเด็กเข้าทะเบียนบ้านในเขตพื้นที่นั้นค่ะ สิ่งที่ควรทราบนะคะในกรณีที่แจ้งเกิด เมื่อเด็กเกิดนะคะจะต้องแจ้งการเกิดภายใน 15 วัน ถ้าหากเกินกำหนดนี้นะคะ จะมีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้นะคะ ตามโรงพยาบาล สถานพยาบาล หรือสถานีอนามัย จะมีการแจ้งการเกิดให้สำหรับเด็กที่เกิดที่สถานพยาบาล สถานีอนามัย เขาจะดำเนินการให้เราค่ะ แต่ในบางครั้งอาจจะไม่สะดวก หรืออาจจะไม่ได้คลอดตามสถานพยาบาลเหล่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะแจ้งการเกิดได้เองค่ะ โดยสามารถแจ้งได้ที่สำนักงานเขตที่เด็กเกิด ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถไปแจ้งได้ที่เทศบาลอำเภอค่ะ โดยจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ยกเว้นกรณีที่เราไปแจ้งล่าช้าค่ะ คนที่จะมีสิทธิ์ไปแจ้งการเกิดของเด็กได้ก็จะมีพ่อแม่ของเด็กหรือเจ้าบ้าน เจ้าของบ้านที่เด็กเกิดแล้วเราต้องการที่จะย้ายชื่อเด็กคนนั้นเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้าน หรือใครก็ได้นะคะที่เรามอบอำนาจให้เขาไปดำเนินการแทนค่ะ มาดูขั้นตอนในการแจ้งเกิดนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือไปยื่นเอกสารที่สำนักงานทะเบียนในท้องที่ที่เด็กเกิดค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะนายทะเบียนจะตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆ จากนั้นนะคะนายทะเบียนก็จะลงข้อมูลในสูติบัตรแล้วก็เพิ่มชื่อเด็กเข้าไปในทะเบียน รวมถึงสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านด้วยค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะทำการมอบสูติบัตรและก็สำเนาทะเบียนบ้านคืนให้กับเจ้าของบ้านค่ะ ส่วนในกรณีที่มีการแจ้งเกิดเกินระยะเวลาที่กำหนดก็คือเกิน 15 วันนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนอกจากเงิน 1,000 บาทแล้วก็จะต้องมีเอกสารตามนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ใช้เอกสารเช่นเดียวกันกับที่ได้กล่าวมาตอนข้างต้นนะคะ ส่วนที่2นะคะ สิ่งที่จะต้องนำมาเพิ่มเติมก็คือพยานบุคคล อาจจะเป็นคนที่ทำคลอดนะคะ หรือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ของเด็กเกิดค่ะ โดยบุคคลนั้นนะคะจะต้องมีฐานะมั่นคงเชื่อถือได้อยู่ในภูมิลำเนานั้นอย่างน้อย 5 ปีค่ะ โดยจำเป็นที่จะต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงมายื่นต่อนายทะเบียน หรืออาจจะเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตร 2 คนค่ะ ถ้าหากเด็กมีอายุเกิน 7 ปีนะคะ จะต้องใช้รูปถ่ายของเด็กคนนั้น 1 รูปด้วยค่ะ มาดูกรณีที่เด็กไม่ได้เกิดในโรงพยาบาลกันบ้างค่ะ นอกจากเอกสารที่จะต้องใช้ตามที่กล่าวมานะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องเพิ่มขึ้นมา ก็คือใบนัดหมอ สมุดฝากครรภ์ใบฝากครรภ์ รวมถึงบัตรโรงพยาบาลที่ฝากครรภ์ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากเด็กไม่ได้เกิดในสถานพยาบาลเหล่านั้นนะคะ เขาก็จะไม่มีใบทร1/1ค่ะ มาดูการแจ้งเกิดของลูกครึ่งนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยค่ะ กรณีที่เด็กเกิดในประเทศไทยนะคะ เอกสารที่จะต้องเตรียมก็จะมีตามที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ แต่เด็กจะได้สัญชาติไทยก็ต่อเมื่อ พ่อหรือแม่ต้องมีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็ต้องจดทะเบียนสมรสกันด้วยค่ะ แต่ก็ยังสามารถแยกย่อยได้อีก2กรณีนะคะ ถ้าแม่มีสัญชาติไทยนะคะ จะจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรส เด็กก็สามารถได้รับสัญชาติไทยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คุณพ่อมีสัญชาติไทยจำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนสมรส เด็กถึงจะได้สัญชาติไทยค่ะ แต่ถ้าหากในกรณีที่เด็กเกิดในต่างประเทศนะคะ แต่อยากให้เด็กเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านไทย เด็กจะต้องแจ้งเกิดและก็ได้รับสูติบัตรจากกงสุลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ใช้เอกสารตามที่ได้กล่าวมานะคะ รวมถึงสูติบัตรที่ออกโดยกงสุลหรือสถานเอกอัครราชทูต ต้องมีหนังสือเดินทางที่ใช้เดินทางเข้าออกในประเทศด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายๆสำหรับในการแจ้งการเกิดของเด็กเพื่อที่จะรับสูติบัตรหรือว่าใบเกิดนะคะ ยังไงก็ฝากแชร์ข้อมูลนี้ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ